ค่ะนักลงทุนเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้พูดคุยกับทางด้านนักกลยุทธ์นักวิเคราะห์นะคะอีกท่านไปแล้วนะคะตอนนี้เรามาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะคะทางด้านผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายบริการการลงทุนและวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณกรภัทรคะ
ครับสวัสดีครับพี่วัดครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในวันศุกร์นี้นะคะก็ปิดบวกถึงหกสิบสี่จุดบวกเกือบ สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับผม
ค่ะคุณก็ฮะ
ก็ จริงๆเรามองข้ามไปสัปดาห์หน้าเนี่ยครับเราดูในเรื่องตัว จิตวิทยานะครับจากกราฟแท่งเทียนก่อนก็เห็นว่าตัว
ค่ะ
เซ็ตนะครับในแง่ของตัวกราฟแท่งเทียนซึ่งเป็น ชาร์ตระดับ weekly เนี่ยนะครับก็มีสัญญาณของการกลับตัวขึ้นมาแล้วล่ะนะครับผม
ค่ะ
กลับมายืนเหนือ เส้นค่าเฉลี่ยนะครับยี่สิบห้าวันนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้าวันก็คือหนึ่งสี่หกแปดนะครับเซ็ตปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า ตลาดกำลังมีภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูในเรื่องตัวภาพเชิงพื้นฐานประกอบเนี่ยนะครับก็เห็นว่า จิตวิทยาบวกในเรื่องตัว ค่าเงินเอเชียนะครับที่ เริ่มมีภาพของการกลับมาแข็งค่าระยะสั้นนะครับเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์เนี่ยก็ทำให้ตัวกระแสเงินในเอเชียโดยรวมเนี่ยน่าจะเชิงบวกนะครับคิดว่าทิศทางตัว fund flow ยังคงไหลเวียนอยู่ในตลาดหุ้นเอเชียนะครับแล้วก็ valuation ของเซ็ตเองนะครับที่ซื้อขายนะครับที่ระดับ พี อี ของปี สองพันสิบหก นะครับ สิบห้าจุดแปด เท่านะครับถ้าดู สองพันสิบเจ็ด ก็ประมาณ สิบสี่จุดสอง เท่านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกรอบที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว สิบห้าจุดหนึ่ง เท่าเนี่ยมันก็ทำให้ตัวระดับตรงนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจสำหรับการซื้อลงทุนนะครับเพราะว่านั่นหมายถึงตัวเซ็ตเองเนี่ยมี upside นะครับจากดัชนีเป้าหมายกรณีฐานของเรานะครับในปีนี้ก็ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ upside ที่ดัชนี หนึ่งห้าหนึ่งห้า นะครับส่วน upside ระยะยาวนะครับของ target ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ หนึ่งหกสามแปด ก็มี upside ประมาณเกือบเกือบ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยรวมนะครับก็ทำให้เรามองว่าตัว ภาพตรงนี้เองเนี่ยนะครับมันจูงใจในแง่ของตัวนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่มองภาพกับการลงทุนในเชิงพื้นฐานแหละนะครับถ้ามาดูไล่เรียงในเรื่องตัวประเด็น พื้นฐานภายในประเทศเองเนี่ยนะครับเราเห็นตัวทุนสำรองระหว่างประเทศของไทยนะครับซึ่งรายงานล่าสุดนะครับ สิ้นสุด สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวเลขรวมก็มีโมเมนตัมที่เพิ่มขึ้นมานะครับ จากระดับสัปดาห์ก่อนหน้า หนึ่งจุดแปด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ขึ้นมาที่ หนึ่งจุดแปดสาม แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์ล่าสุดนะครับก็เป็นตัวที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจภายในของเราค่อนข้างมีความแข็งแรงพอสมควรนะครับถ้าดูในเรื่องของตัวการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยเราเห็นเรื่องตัวกระแสการบริโภคฟื้นตัวขึ้นมานะครับ จากรายได้ของเกษตรกรนะครับแล้วก็นโยบายภาครัฐก็คอยสนับสนุนอยู่นะครับทั้งในเรื่องตัวนโยบายภาษีนะครับหรือการปรับขึ้นเงินเดือนของกลุ่มรัฐวิสาหกิจแล้วก็ข้าราชการด้วยนะครับก็จะเป็นตัวเอื้อหนุนเรื่องการบริโภคขณะที่การลงทุนภาครัฐเองเนี่ยนะครับเท่าที่เราดูณปัจจุบันเองเนี่ย ยังคงเดินหน้าตามแผนนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่า ทิศทางนะครับพื้นฐานของเศรษฐกิจภายในประเทศค่อนข้างมีความแข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นตลาดพอพ้นความผันผวนไปเนี่ยก็น่าจะฟื้นตัวขึ้นมานะครับสัปดาห์หน้านะครับเรามองตลาดอยู่ที่แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด จุดกับ หนึ่งห้าหนึ่งแปด นะครับแนวรับ หนึ่งสี่หกศูนย์ นะครับกับ หนึ่งสี่สี่เก้า จุดที่น่าสนใจนะครับคือถ้าเซ็ตกลับไปยืนเหนือนะครับ หนึ่งสี่เก้าสอง ได้นะครับจะเป็นภาพเชิงเทคนิคที่ เพิ่มจิตวิทยาบวกเข้ามาอีกนะครับผม
ค่ะ ก็เป็นเทคนิคที่ที่ยืนได้ที่ หนึ่งสี่เก้าสอง ใช่ไหมคะ ถ้าดี
ใช่ครับถ้าเกิดไปยืนเหนือ หนึ่งสี่เก้าสอง ได้จะค่อนข้างดีแล้วก็ทุกๆระดับที่เซ็ตขยับขึ้นไปแบบนั้นเนี่ยมันยิ่งกระตุ้นในเรื่องตัวแรง cover short กลับมาต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตลาดลงมารุนแรงเนี่ย นอกจากการขายนะครับของนักลงทุนที่กังวลจิตวิทยาลบแล้วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับทางอนุพันธ์ด้วยทั้งตัว ดี ดับเบิลยู นะครับตัว Put นะครับรวมถึงตัว Single Stock นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะที่ตลาดดีดกลับรุนแรงเนี่ย มันกระตุ้นในเรื่องตัวแรง short covering นะครับใน structure product ทุกประเภทนะครับฟื้นตัวขึ้นมาครับ
ค่ะ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ ไม่ปกติด้วยใช่ไหมคะ ที่ขึ้นแบบ หกสิบ ลง หกสิบ
ครับก็คือที่เราคุยกันนะพี่ม่อนคือ เวลาตลาดมัน panic ผันผวนแรงแบบนี้นะครับสิ่งที่นักลงทุนต้องทำคือ กำหนดกลยุทธ์ไว้ว่าเราจะวางกลยุทธ์ยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เราให้คำแนะนำไปก็คือ ตอนดัชนีหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า นะครับกับ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด เนี่ยผมแนะนำให้ลดน้ำหนักหุ้นเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมทีในพอร์ตลงทุนเราถือเยอะมากนะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอปรับฐานลงมาเนี่ยนะครับเราก็วางกลยุทธ์ว่า ในจุดไหนนะครับที่เราจะแนะนำนักลงทุนเพิ่มหนักการลงทุนขึ้นมานะครับซึ่งพอดัชนีต่ำกว่า หนึ่งสามแปดศูนย์ เนี่ยนะครับเราก็เริ่มแนะนำให้กลับมาเพิ่มหนักการลงทุนขึ้นสู่ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะครับก็เป็นลักษณะการ ตั้งรับนะครับจริงๆเราไม่รู้หรอกนะครับว่าดัชนีเนี่ยจะเจอจุดต่ำสุดตรงไหนนะครับแต่ว่าเราใช้ภาพเชิงพื้นฐานนะครับมาประเมินก็ จริงๆผมเคยคุยพี่ว่าในภาพหนึ่งนะว่าในแง่ของตัว worst case เนี่ยนะครับผมคิดว่าภาพตลาดในเชิงพื้นฐานเนี่ยจะมีแนวรับหลักที่ใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อยสี่ จุดตรงนั้นนะครับซึ่งถ้าลงมาตรงนั้นเนี่ยผมบอกว่าเป็นจุด strong buy zone นะครับแล้วก็ ควรจะเพิ่มหนักขึ้นสู่ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่า ดัชนีลงมาไม่ถึงนะครับผมก็จะมีกรอบของการวางน้ำหนักเพิ่มนะครับเป็นราย ระดับการแกว่งตัวลงมานะครับเพราะว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า นักลงทุนเองเนี่ยจังหวะที่ตลาดผันผวนรุนแรงเนี่ยนะครับ การปรับ position จนหมดเนี่ยนะครับ กลับมาซื้อเนี่ยจะไม่ค่อยทันนะครับเพราะฉะนั้นในแง่กลยุทธ์เนี่ยอยากให้มองเรื่องการลงทุนเป็นเรื่องตัว portfolio ด้วยนะครับค่อยๆจัดในเรื่องการการปรับน้ำหนักไปนะครับช่วงที่มีความเสี่ยงนะครับเยอะเรากังวลมากเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องปรับลดน้ำหนักมาบ้างนะครับแต่ช่วงที่มันตลาดลงมาแรงนะครับด้วย sentiment เชิงลบนะครับขณะที่เรามองภาพพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนหรือว่า เรื่องตัวสภาพคล่องส่วนเกินเนี่ยนะครับมันไม่ได้หายไปจากระบบเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ามันสำคัญนะครับในเรื่องการวางกลยุทธ์นะครับผม
ค่ะ ก็ในรอบสัปดาห์ที่ตกหนักนั่นเองนะคะ อืม
ครับผม
ค่ะ อ่าได้
ตัวสัปดาห์หน้าผมคิดว่ามี small cap ก็น่าสนใจมากขึ้นนะทุกคนก็
ตัวไหนคะ Big Small Cap
ก็อาจจะดูตัวพวกสาลี่แล้วก็พวกพลังงานทางเลือกที่เริ่มฟื้นขึ้นมานะครับเราเห็น
อืม
step ของการ rebound ของเซ็ตเนี่ย ภาพแรกจะเป็นตัว Big Cap ขนาดใหญ่ก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยตัว Mid to Large Cap นะครับพื้นฐานดีก็ก่อนที่เราก็แนะนำไปพวกกลุ่ม พลังงานนะครับพวกบ้านปูนะครับแล้วก็พวก ซี พี เอฟ พี เจ ซี นะครับ กลุ่มนี้น่าสนใจนะครับแต่เซตถัดไปผมคิดว่าเป็นพวก small cap ละนะครับที่เริ่มดีดตัวขึ้นมานะครับเด่นๆก็ ดูสาลี่นะครับ Better World Green นะครับตัว พี ที ซี ครับผม แล้วก็ถ้ากลุ่มที่ลงแรงและยังดีดตัวฟื้นขึ้นมาช้ากว่าตลาดก็อาจจะมีพวก เอส ที พี ไอ นะครับกับกันกุลนะครับเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าให้เป็นทางเลือกสำหรับลงทุนได้ครับ
อืม อ่ะ ก็ส่วนทางด้านซีรีส์ซัดล่ะคะคุณกรภัทร
ซีรีส์แซดไอมอนผมไม่ได้แนะนำให้ทำอะไรนะครับแต่ว่าที่คุยกับนุ้ยไว้นะครับในช่วง เย็นวันพฤหัสเนี่ยนะครับก็คือเราบอกว่า หน้าลองนะครับได้เปรียบแล้วนะครับแล้วก็เรามองกรอบต้านของการดีดตัวลองขึ้นมาที่ เก้าสี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ระดับ เก้าห้าศูนย์ ตอนนี้เนี่ยดัชนียืนเหนือนะครับบริเวณ แนวรับ เก้าสี่หนึ่ง นะครับซึ่งเป็นจุดที่บ่งชี้ว่ามีโอกาสที่จะไปต่อนะครับก็แนวต้านต่อไปอยู่ที่ เก้าห้าศูนย์ นะครับกับบริเวณ เก้าหกหนึ่ง นะครับเป็นจุดทำกำไรหลัก การขึ้นมาแบบนี้คนเล่นลองต้องมีจุดนะครับในการ ล็อก profit นะครับเพราะว่า ดัชนีมีความผันผวนรุนแรงนะครับก็มีสองระดับนะครับระดับแรกให้ระวังก็คือบริเวณ เก้าสามหนึ่ง ก่อนนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณ เก้าสองหกจุดห้า นะครับถ้าหลุด เก้าสองหกจุดห้า ต้องล็อกหน้าลองทั้งหมดครับ
ค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ
ครับผม
ต้องล็อกหน้าลองถ้าเกิดอะไรวกกลับมาปุ๊บที่คุณกรภัทรพูดถึงนะคุณผู้ชม ค่ะ
ครับผม
ส่วนทองคำล่ะคะ
ทองคำก็ใครถือ short อยู่เหมือนเดิมครับถ้าไม่กลับเหนือ หนึ่ง สอง ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละนะครับเดิมทีเราใช้หนึ่งสองเจ็ดหกไปตอนนี้คือดูใหม่นะครับที่หนึ่งสองหกเจ็ด นะครับถ้ากลับเหนือหนึ่งสองหกเจ็ดต้องล็อก profit หน้า short ทั้งหมดนะครับ ส่วนถ้าไม่ดีขึ้นไปเนี่ยนะครับเรามีโอกาสเห็นการย่อตัวลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับกับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับอีกรอบหนึ่งครับ
คือ trading หน้าหน้า short อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆเราถือ short มา ก่อนหน้านี้นะพี่มอนที่เป็น follow short ลงมา แล้วก็บางคนอาจจะปิดทำอะไรไปแล้วแต่ว่าผมพูดถึงว่าคนที่ถือหน้า
อืม
short อยู่นะครับกลยุทธ์ควรทำยังไงครับ
อืมอ่ะ ก็ประมาณการซื้อขายส่วนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในส่วนของนักลงทุนสถาบันนะฮะก็ซื้อเข้ามา หมื่นสามพัน เป็นบวกนะฮะแล้วโบรกเกอร์ซื้อขึ้นมา หนึ่งพันสองร้อย เกือบ หนึ่งพันสามร้อย ล้านนะฮะแต่ว่านักลงทุนต่างชาติขาย สองพันห้าร้อย ล้านนะฮะ นักลงทุนในประเทศหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับผม
ล้าน
ครับผม
ตรงนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าอย่างไรคะกับแนวทางตรงนี้ สุทธิซื้อกับขาย
ก็จริงๆจริงๆเนี่ยนะครับ เอ่อภาพของตัว นักทุนแต่ละประเภทเนี่ยเราก็ต้องดูภาพกว้างๆนะครับว่า ต้นปีใครซื้อมาเยอะบ้างนะครับแล้วก็ ใครขายมาเยอะบ้างนะครับก็คือเพื่อดูในเรื่องตัวความเสี่ยงนะครับแล้วเราต้องพยายามที่จะประเมินว่านักทุนแต่ละประเภทเนี่ยครับกังวลความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้เองก็จะเห็นว่า นักทุนภายในประเทศเองเนี่ยนะครับมีการปรับลดความเสี่ยงออกมานะครับ ต่อเนื่องแล้วก็กังวลเยอะในเรื่องตัวสถานการณ์ outflow นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากจิตวิทยาลบในเรื่องตัวค่าเงินบาท อ่อนค่ารุนแรงนะครับก็ เริ่มมีภาพของการปรับพอร์ตออกมานะครับแต่พอค่าเงินบาทมันเริ่มนิ่งๆขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คงมีภาพของการกลับมาซื้อนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ตัว ภาพของตัวราคาหุ้นมันถูกมาค่อนข้างมากเลยนะครับก็คงมีภาพการซื้อกลับเข้ามานี่ครับ
ค่ะ พอเห็น เน็ตบายยังเป็นกองทุนกับโบรกเลยลากขึ้นมาหกสิบจุดนะฮะ
ครับผม จริงๆตัว ตัวที่ทำให้เกิดโมเมนตัมผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวพอร์ตโบรกเกอร์ด้วยนะครับก็เขาจะค่อนข้าง มี dynamic ในการในการในการเทรดแต่อย่างหนึ่งผมคิดว่าเอ่อเราเห็นได้ไปเนี่ยอาจจะมองค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอาจจะมีเรื่องการ
cover short
short position บางส่วนบ้างนะครับแล้วก็จังหวะดีดกลับเนี่ยก็คงต้องเข้าไป short กลับนะครับแล้วทำให้ตัวนักลงทุน ที่ขายมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็นกลุ่มซื้อกลับนะครับส่วนคนที่ net buy นะครับหรือนิ่งๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นภาพของการกลับมาขายบ้างนะครับซึ่งอาจจะประเมินอะไรค่อนข้างยากจนกว่าดัชนีนะครับจะกลับมาที่ บริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดบวกลบตรงนั้นแหละนะครับซึ่งเป็นจุดที่ผมคิดว่าเราจะเริ่มเห็น direction ที่ชัดเจนว่าเอ๊ะนักลงทุนกลุ่มไหนเนี่ยกำลังมอง direction ตลาดยังไงนะครับตอนนี้มันเหมือนเป็นการ cover นะครับกับสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านี้กลับเข้ามาเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมอง direction ลำบากนิดหนึ่งนะครับ
ช่วงที่กดกระแทกลงมานี่ก็เป็นการกระแทกของโบรกแล้วก็ในกองทุนนะฮะช่วงต้นสัปดาห์
ครับผมครับ
ตอนที่หลุดไปเกือบเก้าสิบเก้าจุดวันนั้นนะฮะแสนสามหมื่นล้าน
ครับผม
วันนี้สุทธิออกมามันอยู่ที่ประมาณแสนแสนห้าห้าร้อยล้านใช่ไหมฮะ
ครับผม ประมาณแสนห้าพันล้านนะครับ
ที่ แสนห้าพันล้านนะฮะ
ครับผม
วอลุ่มที่เกิดขึ้นหน้าเหตุการณ์ตอนที่ต่ำสุดวันนั้นแสนสามกับวันนี้เหตุการณ์จบที่แสนห้าพัน
ครับ ก็จริงๆตรงนี้ก็เห็นว่าวอลุ่มระดับแสนล้านเนี่ยสามวันติดเลยใช่ไหมครับ
วอลุ่ม ค่ะ
ก็มันเป็นตัวบ่งชี้ได้หนึ่งอย่างว่า ความผันผวนนะครับของดัชนีในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเยอะมากนะครับถ้าเราจะดูประกอบเอ๊ะถ้าดัชนีจะฟื้นตัวเนี่ยนะครับในเชิงกลยุทธ์จริงๆมันไม่ควรหลุดตรงไหนนะครับก็ ที่ผมบอกเป็นแนวรับไปนะครับหนึ่งสี่สี่เก้านะครับไม่ควรย่อหลุดนะครับผม
แต่ตัววอลุ่มนะฮะตัวนี้จะชี้ระบุได้แบบไหนฮะในเมื่อวันที่ตกหนัก เก้าสิบเก้า จุด แสนสาม แล้ววันที่ตีกลับมาเป็นบวกวันนี้
ครับ
หกหมื่นสี่ อยู่ที่แสนห้า
ก็คือหมายความว่าสองวันมันซื้อมามากกว่านะครับจริงๆแล้วคือในแง่ของตัวฐานเนี่ย
อ่าใช่ใช่ สองแสน
ตัวฐานเนี่ยหมายความว่าเซ็ตควรจะต้องเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ
สู้ได้
แล้วก็การฟื้นตัว
สู้ได้ใช่ไหม อ่า
ใช่ การฟื้นตัวเนี่ยนะครับ มันไม่ควรหลุดตรงไหนก็คือ หนึ่งสี่สี่เก้า นะครับผม
อ๋อ ตรงที่คุณบอกให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็เป็นแนวรับของสัปดาห์ที่ผมบอกว่า หนึ่งสี่สี่เก้า นะนะครับ เป็นแนวรับหลักที่ไม่ควรย่อหลุดรอบนี้นะครับผม
อืมอืมอืม อืมเพราะเพราะพี่ค่อนข้างเห็นเขาคุยกันเรื่อง volume นะฮะคุณกรภัทร
ครับ ครับผม
ว่าว่า volume volume สู้มาสองวันคือแสนแสนแสนล้าน ก็สามารถสู้ได้ในวันที่ตกหนักได้
สามวัน ครับผม
หรือเปล่าคุณกรภัทรมองว่าไงฮะ
ทีนี้ผมว่าตัววันที่ตกหนักวันแรกนะครับ ในช่วงวันที่ สิบสอง เนี่ย แกปมันกว้างนะครับ คือดัชนีจากราคาปิดวันก่อนหน้านะครับ หนึ่งสี่สี่สอง นะครับ เปิดมาก็ หนึ่งสี่สามหนึ่ง นะครับ มันก็ไหลไปอีกเป็นร้อยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแกปมันกว้างเนี่ย ในเรื่องตัว turnover ระหว่างวันมันเยอะแล้วนะครับ มันมีหุ้นหลายตัวที่ถูกขายมาถูก force sell มาเยอะนะครับ แล้วก็ขายด้วยแรง panic ด้วยนะครับ แล้วก็มีบางตัวทั้งกลุ่ม trading เก็งกำไรก็เข้าไป cover ระหว่างวันนะครับเพราะ turnover ของหุ้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ขายแล้วซื้อกลับขึ้นมาเนี่ยมันเลยเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น gap วันนั้นเนี่ยแรงซื้อโดยรวมก็เห็นว่ามันดึงตึงกลับมานะครับ เกินครึ่งแท่งก็เป็นสัญญาณที่ผมชี้ว่ากำลังจะกลับตัวระยะสั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้คุยกันไปกับพี่ม่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
ในเย็นวันพุธนะครับ ว่าตลาดมันเริ่มมีสัญญาณของการกลับตัว
อืม
แล้วก็มีโอกาสเป็น bottom out นะครับ พอวันพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็ความผันผวนยังมีอยู่นะครับ แต่ท้ายสุดเนี่ยช่วงบ่ายก็คือฟื้นขึ้นมาหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณการ reversal ละนะครับ นักลงทุนจะรู้ดีว่าเอ่อ reversal เนี่ยนะครับ ทุกอย่างต้องกลับตัวนะครับ คนที่เปิด short มาทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วเห็นแท่งเทียนเมื่อวันที่ สิบสาม เนี่ยนะครับ ทุกคนจะต้องกลับตัวนะครับ ในแง่ตัวการดูจิตวิทยานะครับ ประกอบในเรื่องการลงทุนเนี่ย แล้วก็เรื่องของตัว เอ่อ position ที่การทำทำก่อนหน้านะครับ เป็นลักษณะการ panic sell มาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสกลับเนี่ย มันมีโอกาสดึงในเรื่องตัว short covering กลับมาได้ค่อนข้างเยอะ และยิ่งในโซนที่ทุกคนทราบดีว่า valuation set มันถูกด้วยตอนนั้นนะครับ ผมคิดว่าภาพที่เกิดขึ้นวันนี้ ถามว่าเซอร์ไพรส์ผมไหมนะครับ ก็เซอร์ไพรส์นะครับ ในแง่ของตัวความรู้สึกนะครับ แต่ว่าในเรื่องของตัวกลไกตลาดเนี่ย ผมพอเข้าใจได้นะครับ
คืออะไรคะกลไกตลาดที่พอเข้าใจ
กลไกตลาดก็หมายความว่าคนที่ขายออกมานะครับ แล้วก็
อ๋อ
มี short มีอะไรมาเยอะเนี่ยนะครับพอมันมีจังหวะมันกลับแต่ละระดับเนี่ย
แรงซื้อแรงขายค่ะค่ะ
ก็คือมันต้องรีบกลับนะครับ พอกลับมาเลยเหมือนเป็นลักษณะการที่คล้ายๆกัน panic sell ก็คือเกิด panic buy ถ้าพูดแบบนี้ผมพอเข้าใจเลยนะครับผม
อืมอ่ะทางนั้นเองคุณผู้ชมนักลงทุนก็สามารถไปฟังข้อมูลคุณกรภัทรทบทวนย้อนหลังเมื่อวันพุธ
ครับผม ฮัลโหลครับ
เมื่อวันพุธเนี่ยที่คุณกรภัทรได้แนะนำไว้
วันพุธกับวันพฤหัสใช่ครับ
ใช่ใช่
วันพุธเนี่ยก็คือเราบอกว่าเพิ่มหนักไปหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
คุณผู้ชม จุดกลับตัวที่คุณกรภัทรพูดระบุถึงก็คือเมื่อเหตุการณ์เมื่อวันพุธตัวเลขนั้นยังอยู่นะเดี๋ยวพี่จะต้องกลับไปฟัง
ครับ ครับผมครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่หรือเปล่าที่คุณพูดอ่ะ
ครับผม ใช่ครับผมใช่
เพราะพี่ต้องต้อง จะได้เรียนรู้ไปด้วยนะคุณกรภัทรว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นแบบนั้นแล้วก็จะเป็นแบบไหนต่อไปนะเป็นประโยชน์จริงๆนะฮะ
ครับผม ครับ ก็ดูดูสองวันนะครับวันพุธวันพฤหัสสองวันนะครับที่เราเพิ่มหนักขึ้นมาครับผม
ค่ะใช่ใช่ดูเหตุการณ์ที่คุณกรภัทรพูดสองวัน พฤหัสพุธนะฮะคุณผู้ชม นะฮะอ่ะโอเคขอบพระคุณมากนะฮะคุณกรภัทร
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็นประโยชน์สำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามรายการ Business Line and Life นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะสิ่งที่คุณกรภัทรได้พูดถึงเหตุการณ์ในวันนี้แบบนี้แบบนี้คุณผู้ชมนักลงทุนสามารถไปฟังข้อมูลของคุณกรภัทรได้นะฮะซึ่งเรามีใน YouTube รายการเมื่อวันพุธนั่นเองนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจุดกลับตัวที่เขาพูดถึงตัวเลขคืออะไรและมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงในวันพฤหัสและก็วันศุกร์ด้วยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือการเรียนรู้ไปด้วยกันและดิฉันหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนจริงๆนะคะเพราะว่าบางเรื่องบางราวที่เราฟังเพื่อที่จะ ซื้อขายและในจุดที่เราพลาดเพราะอะไรเราไปดูและไปทบทวนแบบไหนอย่างไรนะก็อยากให้นักลงทุนนะไปทบทวนกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณกับนักลงทุนกับคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรายการนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอยู่นะฮะคุณผู้ชมเราก็จะทำหน้าที่ของเราต่อเนื่องต่อไปนะฮะเราเชื่อเสมอว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ มีความร่มเย็นและก็เป็นประเทศของเรานะเราจะช่วยกันสร้างประเทศของเราต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมนักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ